Best friends all strung out. Yeah, you say it's what you need and hide your eyes when you close.
'Cause if you like
แฟนโทรมา
you look that much, oh baby, you should.
ฮัลโหลบี
อืม บีทำอะไรอยู่
อ๋อ ก็ดูทีวีอยู่อะ
อืมเดี๋ยวเขาเข้าไปหานะ
ฮะเข้ามาทำไม
อืมอีกสิบนาทีเดี๋ยวถึงแล้ว
ฮะอีกสิบนาที บีไม่ต้องรีบนะค่อยๆขับรถดีๆเขาเป็นห่วง
อืมอีกประมาณสิบนาทีเขาก็ถึงเบียร์แล้วอีกแป๊บนึง
โอเคโอเค
ครับครับ
ไม่ต้องรีบนะ
แป๊บเดียวสิบนาที
เขาไม่ต้องรีบไง
โอเคโอเคครับครับ
เขาเป็นห่วงโอเคโอเคแค่นี้นะ
ครับ
บ๊ายบาย
ครับผม
ไปแล้วหน้าส้มทำไมคะทุกคนจะบอกว่าหลายๆคนก็ประสบปัญหาใช่ไหมคะคือแบบว่า เราอยู่ของเราอะไรอย่างนี้นะอยู่ดีแฟนโทรมาบอกว่าเฮ้ยตัวเองเขาจะถึงแล้วนะเขาจะไปหาตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่าเราจะแบบปล่อยหน้าให้โทรมไม่ได้ยิ่งการที่แบบเจอกันแบบว่าคือเป็นการที่แบบเห็นกันหน้าสดครั้งแรกคือเราไม่เคยเปิดเผยหน้าสดให้แฟนเห็นเลยแต่ครั้งนี้เราจะต้องเปิดเผยสำหรับใครนะคะผู้หญิงหลายๆคนอย่างเรานะคะก็เรื่องความสวยความงามต้องมาที่หนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะปั้นชามีสูตรเคล็ดลับนะคะวิธีการแต่งหน้านะคะหลอกแฟนว่าเฮ้ยหน้าสดของฉันเป็นแบบนี้แต่เปล่านะเราแอบแต่งหน้าเห็นไหมดูออกไหมว่าแต่งหน้าแต่งเบามากๆเลยนะคะแต่งไม่ยากเลยเดี๋ยวแต่งยังไงนะคะก็ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะปั้นชาจะลงเป็นตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เป็นเซรั่ม booster นะคะเป็นเซรั่มเข้มข้นนะคะพิเศษนะแบบคือตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องให้ผิวกระจ่างใสเนียนนุ่มนะคะพร้อมปกป้องมลภาวะจากแสงแดดด้วยนะคะตัวนี้ก็จะทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าของปั้นชาเลยนะคะ ก็แกะมาทาไปเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้ผิวจะแจ๋วมากๆเลยนะคะเนื้อเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ยเนื้อคือจะเข้มข้นมากๆเลยนะคะแล้วก็จะซึมเข้าสู่ผิวเลยนี่นะคะก็ทาไปเลยนะ วายวายไหลไหลไหล เราต้องบำรุงผิวหน้าก่อนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวพอคู่มาแล้วก็จะไม่มีเวลายังไง ก็อาจจะแบบดับไปเลยอะไรอย่างงี้ก็จะไม่ต้องมานั่งบำรุงที่หลังนะคะ โอเคพอเสร็จแล้วนะคะนะคะปั้นชาจะใช้ตัวนี้เลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นอ่อ night cream นั่นเองนะคะตัวนี้นะบอกเลยนะคะว่าเห็นแบบนี้นี่นะคะคือช่วยเรื่องรูขุมขนใบหน้านะคะทำให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นทำให้หน้าเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะรวมไปถึงเขาเนี่ยยังเป็นถั่วเหลืองหมักนะคะจากเกาหลีนะอืมก็บอกเลยนะคะว่าคือใช้แบบเลิศมากๆเลยตัวนี้นะคะคือใช้แบบสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนหรือว่าหน้าผิวหน้าเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ work มากๆเลยนะนี่นะคะเห็นไหมว่าปั้นชาใช้ไปแบบใช้ไปเยอะแล้วว่าโบไปแล้วนะคะ ก็ทาไปเลยนะคะเราต้องบำรุงผิวหน้ากันด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะเพราะว่าปั้นชาลองแล้วนะคะก็ไม่แพ้นะจ๊ะ มันแบบเหมือนรู้สึกว่าหน้าแบบอิ่มขึ้นพอตื่นเช้าขึ้นมาแล้วดูหน้ามันแบบ หน้ามันโอเคขึ้นมากเลยอะค่ะ นี่นะคะสมมติว่าในตอนกลางวันนะคะใครที่ต้องไปเจอแสงแดดจริงๆนะคะปั้นชาก็แนะนำว่าต่อจากที่เราลงไปแล้วนะคะก็ลงตัวนี้ไปด้วยนะคะตัวนี้นะคะเป็น sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะ พี เอ บวกบวกนะคะตัวนี้นะคะก็ปกป้องแสงแดดได้ดีเลยนะคะทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยจะบอกว่าคุ้มฝุดๆเลยนะตัวนี้นะคะปั้นชาใช้แล้วเรารู้สึกแบบว่าชอบมากๆเพราะว่ามันไม่เหนียวแบบมันไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าคือแบบแบบว่าแบรนด์อื่นที่ปั้นชาแบบ เคยลองแล้วแบบไม่ชอบไม่ปลื้มแล้วก็แบบสรุปก็คือไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยซื้อมาแล้วก็ทิ้งไปอะไรเงี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหนอะแหนะนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเป็นกลางคืนไงเราก็แบบไม่จำเป็นที่จะต้องทาเนาะอันนี้มันทาลองเนื้อให้ดูก่อน เห็นไหมคะว่าจะซึมเข้าสู่ผิวเลยเห็นไหมเอ่ยดีมากๆแล้วก็รู้สึกแบบเย็นสบายหน้ามากๆเลยนะคะเหมาะกับหน้าร้อนเมืองไทยมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะจ๊ะแต่ว่าขั้นตอนนี้เราจะข้ามไปนะคะ เพราะว่าเรานะคะเป็นตอนกลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาในขั้นตอนต่อไปนะคะมันจะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น บี บี Face นั่นเองนะคะ หลายคนก็รู้แล้วคำว่า บี บี ใช่ไหมตัวนี้นะคะต่างจาก บี บี ทั่วไปนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะปรับสีผิวได้แบบว่าคือธรรมชาติมากๆคือปั้นชาชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกันแดดนะผสมครีมรองพื้นนะคะเหมาะทุกสภาพผิวเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ปั้นชารู้สึกมันธรรมชาติมากๆไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ คือสามารถที่จะใช้หลอกผู้ได้นะคะ โดยที่แบบเราไม่ต้องลงรองพื้น เพราะว่าถ้าเราลงรองพื้นเนี่ยมันจะหนักมากไปนะคะปั้นชาใช้ตัวนี้นะคะเพื่อปรับสีผิวเรานิดหน่อยทำให้หน้าเราดูไม่โทรมนั่นเองนะคะ นี่นะคะเนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ปั้นชาชอบมากๆตรงที่ว่าเขาแบบเนียนไปกับผิวเลยอะเห็นไหมมันก็จะปรับสีผิวได้เห็นไหมแต่ก็ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ เรามาลงกันเลยดีกว่า คือแค่แบบให้พอดูเราแบบ ดูไม่โทรมดูแบบ ดูแบบไม่โป๊ะ คือแบบใครเอาแต่งลุคนี้ไว้แบบปาร์ตี้กับเพื่อนสาวแบบปาร์ตี้ชุดนอนอะไรเงี้ยก็ได้นะเลิศอยู่ คือมันจะทำให้หน้าเราดูแบบ ดูพักผ่อนดูไม่โทรมดูผิวแบบสุขภาพดีขึ้นมาทันทีเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ นี่นะคะแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยตรงนี้ก็จะแบบแบบคือไม่เหนียวเลยเลยอะคือซึมเข้าสู่ผิวเลยนะคะก็สำหรับคิ้วนะคะสำหรับคิ้วเนี่ยถ้าใครไม่ได้สักคิ้วมานะคะก็ใช้เป็นมาสคาร่านะคะที่เป็นสีดำปกตินะคะในการปัดช่วยเราได้นะคะนิดหน่อยเบาๆบางๆพอนะให้มันเราดูมีเส้นเส้นขนคิ้วเยอะๆนะ เห็นไหมแค่นิดหน่อยนะคะให้มันดูเป็นแบบเรียงเส้นสวยจัดทรงคิ้วสวยแค่นั้นเองนะนะคะสำหรับปากนะคะปั้นชาก็จะแนะนำให้เป็นลงพวกติ้นสีแดงปกตินะคะก็ลงเบาๆมือนิดนึงเนาะ แบบนี้เดียว เนี่ย แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้มันดูเลยเห็นไหมทุกคนง่ายจะตายเห็นป้าแค่นี้เองอะ สวยละ
ดีครับเข้ามาแล้ว
ฮะโอ้ยมาเร็วจังเลยเออเนี่ยเขากำลังนั่งดูทีวีอยู่เลยบีมาดูด้วยกันเร็วเร็วเร็ว
หมีขนาดหน้าสดหมียังน่ารักอย่างนี้เลยสวยจุงเบย ถ้าน่ารักอย่างนี้เขาก็รักหมีตายเลยสิ
โหบีก็พูดอย่างเงี้ยเขาก็เขินนะ